ยังอยู่ที่แถวแถวบริเวณของภาค Esan นะครับเพราะว่าระยะนี้มีคำเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงหรือว่าค้าขายเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากน้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างฉับพลันครับ และหลายพื้นที่ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมรับมือแล้วครับ อย่างเช่นผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยนะครับหลังจากที่ระดับน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารที่ตั้งร้านแบบชั่วคราวบริเวณริมแม่น้ำโขงหาดนางคอยบ้านหาดแห่ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยต้องรีบรื้อร้านอาหารไปเก็บไว้ในที่สูงครับเพื่อป้องกันกระแสน้ำที่จะพัดทรัพย์สินลอยไปในแม่น้ำโขง ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับศูนย์สำรวจอุทกวิทยาที่ 8 อำเภอเชียงคานวัดระดับน้ำในแม่น้ำโขงได้8เมตร87เซนติเมตรเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้96เซนติเมตรแม้ว่าจะยังต่ำกว่าตลิ่ง7เมตร13เซนติเมตรแต่ว่าการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็กระทบกับกิจกรรมและวิถีชีวิตริมฝั่งโขงนะครับ ส่วนที่แก่งคุดคู้เนี่ยนะครับอยู่ในอำเภอเชียงคานเหมือนกันแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังระดับน้ำในแม่น้ำที่สูงขึ้นก็ทำให้ชายหาดถูกน้ำท่วมจนหมดบรรยากาศนักท่องเที่ยวก็ที่มาเที่ยวก็เงียบเหงานะครับนักท่องเที่ยวบางตาก็ส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการร้านอาหารและก็ขายของที่ระลึกเพราะต่างพากันขายของกันไม่ได้ครับ ส่วนพื้นที่ริมฝั่งโขงบ้านพร้าวใต้ตำบลหินโงมอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันอย่างจุดนี้ครับที่เลี้ยงปลากระชังนายณัฐนันท์มิคาระเศษนะครับเจ้าของปลากระชังก็บอกว่าน้ำโขงที่เพิ่มขึ้นก็ส่งผลกระทบอย่างหนักกับปลากระชังที่เลี้ยงไว้กว่า30กระชังเพราะปกติแล้วเนี่ยปลาก็จะตายบ้างครับแต่ว่าช่วงหน้าน้ำหน้าฝนแบบนี้ปลาก็จะตายเยอะมากเพราะว่าปลานั้นเครียดครับและกระแสน้ำที่ไหลแรงบางครั้งนี่ก็จะมีขอนไม้ไหลมากับน้ำมากระทบกระชังนะครับทำให้เสียหายก็เลยต้องคอยเฝ้าระวังกันตลอดทั้งวันทั้งคืนยิ่งพอระดับน้ำขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ครับก็ทำให้บางวันเนี่ยปลาตายเกือบ100ตัว ส่วนสาเหตุที่ระดับน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะว่ามีฝนตกหนักที่ประเทศลาวครับก็เลยทำให้เขื่อนน้ำอูนในลาวต้องเพิ่มการระบายน้ำลงแม่น้ำโขงมากขึ้นจากเดิม500ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ ด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็ขอให้คุณผู้ชมที่อยู่ริมโขงแถวจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีก็ขอให้ระวังเรื่องของการสัญจรและก็ประกอบกิจกรรมในบริเวณแม่น้ำโขงนะครับรวมถึงผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำโขงอย่างฉับพลันในวันนี้อีก1วันนะครับ
ค่ะผู้ชมของเราน่ารักมากวันนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราเข้ามาผ่านทาง
ครับ
YouTube ด้วยอย่างคุณวาสนาบอกว่าตอนนี้ที่นี่ฝนตกปรอยๆหยุดแล้วฝนน้อยนะคะปีนี้ คุณวีริศปีนี้ฝนน้อยจริงหรือเปล่าแล้วเกษตรกรวางใจได้แล้วใช่ไหม
ครับ คือเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็น่าจะตกใกล้เคียงกับปีปกติก็
ครับ
ค่ะ
คือตกตามปกติอาจจะไม่ได้น้อยเกินไปแต่ว่าช่วงนี้เริ่มมีสัญญาณของการที่ฝนอาจจะเริ่มทิ้งช่วงแล้วนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของปกตินะครับเพราะว่าในช่วงของ ไตรมาสหลังๆของช่วงฤดูฝนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ฝนเนี่ยจะเยอะนะครับช่วงต้นฤดูอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเยอะจริงๆเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของกลางๆหรือว่าท้ายฤดูฝนนั่นเอง
ครับ
ค่ะก็มาสักกรกฎาคมประมาณ
นะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ